ไปแบมเอ้ยเนาะอยากกินต้องลงทุนขึ้น เลยจากมีคือบ่มีนั่น
งานพูดด้วยค่ะ
เนี่ย
สองแม่ลูกทำอะไรบนต้นไม้
หน่อยมันแบบ
มันมีบ่ล่ะแม่
ลูกบักใหญ่
เออเออเออ
ตาเจ็บนะแต่อยาก
ตาเจ็บแต่อยากกินลง
เจ้าถือบอกกับ
บ่แบบมันมักกินบักสมคือข่อยเลย แต่ข่อยบ่ลงทุนคือมันปานนี้
อันนี้ เอานี่เคลียร์ไหม
ค่ะ
เอานี่เคลียร์ไหมเนี่ย แบม
นะ
นั่นน่ะเออเกี่ยว
แต่พี่บ่ลงทุนปานนั้นนะ
เลิศ
อุ้ยมันบักใหญ่หนึ่ง
ลูกบักใหญ่เลย หัวกูหัว
อุ้ยบักอกไอ้บักม่วงใหญ่ตัวนี้บักม่วงม่วง
อู้
กูหนูมีพริกเกลือนะ
แก้ว
นี่ไง
เกลือเมื่อกี้
อีโก้กำลังพลวนอยู่
เออสองหน่วยนี่จบเลยนี่
เอาไหมล่ะเอาพริกเกลือบอ เป็นเตี่ยวเลยดิ
ว้าย
ไปมาเลย
แซ่บแซ่บเอาไหม
เลิศเอา
แม่แอนไปเห็ดมาเลย
มันเป็นตำเดนแล้วไอ้เปล่า
ปาดแบมเลิศอีหลี
เสือกัน
ปาดลงทุนอีหลีพี่น้อง A to B มันเป็น B to B เด้ A to B to Z
ล้างก่อน
แม่ตอนเย็นเราลงฝักบัวไปขายไหม
ถ้าแม่นว่าตกกูบ่ม่วงนี่เขาได้ซาเลย
คือแบมลงทุนอีหลีเนาะ เอาเจแคทมันคือไปเข้าห้องน้ำโดนแท้
ใช้มีดอ่ะ บ่มีมีด
มีดก็ยากหยังไม่ยนุ่ยเห็น
โอ้ยนี่เด้รถหนูมีมีดอยู่
บ้าเวียนมันมีดมันมีพร้อมอยู่ตลอดเนาะ
เอา ไปจะได้
อยู่ใส่มีดอยู่ใส่บัดนี้
อยู่ในรถนี่
มองหาแล้ว
แม่พอแล้วมั้งสองลูกก็ใหญ่พอแล้วนะ แต่ว่ากระเทยเยอะใช่ไหม
พอขนาดเจ๊แบมเขาไหม เจ๊แบมเขาสแต็กหลายเด้
ตัวมันมีสองหน่วยขนาด
ใส่
มันก็เลี้ยงให้แต่ละแคบ
งูเขียวต่อตากูนะครับ
ผู้แคปลูกไอ้นั่น
รถพญโดมจอดใส่นี่
ลูกแอปเปิลยักษ์แคปลูกแอปเปิลยักษ์แคป นั่นดิ ลอยอยู่เลย
นี่เด้นี่เด้บักหลายหน่วยแล้วนี่กองอยู่ข้างใต้นี่
นี่ ลอยอยู่ข้างใต้บางลายหน่วย
ใหญ่ค่ะ
จะพายยังไงครับ
ใหญ่ พี่เป้า
ฮะ
แต่ว่ามีดวงนี้บ่เขาคือดวงนี้นำพี่เป้า
เอออยู่ในรังของพี่นะของเธออีกอันนึง
พูดไหม
อย่างมาขายอีกเนาะ
โก้มานั่งพี่แม่โก้เร็ว อย่ามาหลอกใครเนาะ
โอ้ยเย็นได้ความหน่อยๆนี่
บ่อย่ามาหลอกใครถามกัน มะละกอก็มีนะปะคง มีแต่ต้นบ่
เวลาเนี้ยอยากให้เขาแบบว่า ขนลังชุดลงมาเนาะแล้วแบบตากแดด ทุกชุดเงี้ยเนาะ
ไม่ได้มันเขากำลังหมักเป็นปลาร้าน้ำเชงอยู่ไง
โอ้ย
ปลาร้าแม่เชง
เมื่อวาน นี่ข่อยเข้าเต้นคู่ไก่
อุ้ย
มีคู่ไก่จะคือมักสมมาหลายแถมว่ากินสมมาสั่นสุดเอาอย่างมันเฮิม
คืออะไรเป็นอะไร
มันเหิมมันใกล้จะ
<laughs> เบอร์นุ่น
หนูว่าบักม่วงออกมาที่แรกนี่
เอออีโก้น้อยอ่อนติโก้เลิศน้อยอ่อนเลิศ
มึงแย่
นั่นล่ะนั่นล่ะมันแซ่บ กำลังกรุบกรุบเลย
อย่างนั้นหนาจะฟ้องเขาด้วย
อุ้ย
นี่
นายอีโก้นายอีโก้ใหญ่ฝัดต้นมะม่วงอีก
ใช่เหรอ
ใส่แคป กูเห็นแต่หน้าอีโก้กูไปเห็นมะม่วง
แดงบักม่วงบักม่วงนี่เจบำมาสู่ตายเลย
สมหวังแล้วพี่เป้า
ฮะ
สมหวังแล้ว
บักม่วงกับบักม่วงบักคักปิดจากต้นสดๆคันมันอยู่เมืองนอกเขาซื้อขายกันหน่วยละ300วันนี้นั่น200-300วันนี้
อยู่ในเมืองไทยหน่วยละ500คนค่ะ
เวลาของเขานะ <laughs>
<laughs>
โก้หน่วยละมึงแล้ว แซ่บ มันอ่อน หาอีกแน่มีบ่อ๋ออีแคบมันก็ว่าเห็นมันอยู่ตรงไหนมันต้มมึงบ่
หน่วยโทเล็บนิ้วก้อยใช่ไหม
มันฝาดดินั่น
น้องไปไหนอะ
ซื้อไหม ซื้อไหมแม่ ซื้อน้องไหม
ซื้อหนูก็ได้
มันอ่อนตัวนั้นหน่วยนี่เลิศเลยล่ะ
เออ เดี๋ยวหน่อยมาเด้อ
หน่วยซ้ำนี่ล่ะแซ่บ บักคัก
ทำไมหอมมากินเนี่ย
โดดน้ำเด้ว่ายน้ำเป็นตรงกลางฉ่ำๆ
หอนแห้ง
มาที่ใส่ดิ
บ่มี
เลิศ เลิศ ไม่แอน
มาแล้วมีแอนมาแล้ว
นี่แอน
สองแก้วมาแล้ว
แอนมากินด้วยกันด้วยดิ
อร่อยมากจะบอก
อันนี้ถ้าเป็นเจลนี่ต้องให้คุณโยมนินแล้วล่ะค่ะ
ข่อยน้ำมักแบบนี้เลยเด้
นี่ โยมนินก็มาจังสิ
แบบใส่เกลือบ่ใส่ ใส่ชูรสบ่ใส่น้ำตาล
บอลมาจังสิ
ข่อยก็มัก
โก้ผสม
โอ้ว่ากูกินได้เครื่องนึงอ่ะ
เป้า
มาข้างพี่ตัว
ตอนนั้น
เป้าจำแจวบ้องมื้อนั้นได้บ่
ว้ายพี่น้อง
แจวมื้อนั้นน่ะแม่ที่ใส่ปลาแดกน่ะนะ
ที่หนึ่ง ที่หนึ่งในใจนี่พี่แบม
นี่มาเรียนไป
พี่แบมแบ่งกันเฮานี่ อันนี้ของแท้เลยนี่
กินโลด
บ่นี่เปลือกปาดไหม อันนี้ของแท้เลยนี่
อันนี้ของปลอมติ
เออของปลอม
เยอะอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวนะ
ไปนอนอยู่วัดติ
เปิดอันนี้นะใหญ่
นี่มากิน
มันไกล
ไม่เอาถุงน้ำมาให้หน่อย
กินก็สาว
มันสิอัน
ระวังระวังระวังอันนั้นนะระวังพัดลมข้างหลัง
ระวังเด้อ
มันหนาวอีหลีมันหนาวอีหลีเดียว
ว่าเลิศสุดละ
ฮะ
พริกเกลือแอนต้องกินกับ มะข้อไหม
เดี๋ยวกัน อืม อันนี้ล่ะมันเลิศ
แอร์ใครทำพริกเกลือแอร์ทำเหรอ แอนพริกเกลือแอนเป็นคนทำเหรอ แอนเป็นคนทำเหรอ ใครทำ
เอาตายแล้ว เอา ใส่ยาเบื่อป่ะเนี่ย อ๋อ โอเคสบายใจแล้ว
เดี๋ยวจะกินแต่บักคอแท้
เดี๋ยวขวานไปจะได้ค่ะ
เนี่ย มะม่วงที่อร่อยมะม่วงในโดมอะมะม่วงซอสอะต้นเตี้ยนอะ แซ่บแห้งมะม่วงอะสิบอกเด้อ
พันธุ์เดียวกัน
เออบอก
แม่ม
เอาจับไว้เบิ่งเปล่า
ต้นเตี้ยนอะ
แม่ม
เลิศ
เขาเรียกบักม่วง บักม่วงใหญ่บักม่วงแก้วบ้านเฮา
ตอนนี้โดกว่าสัตว์
โก้เศร้าแล้วติมึง เจ้าได้แซ่บแบบ แค่นี้บ่ เอาแซ่บเบิ่ง
ผสมผสาน
หนูไม่รู้แต่หนูกินไปแล้ว
อืม มันไม่แซ่บมันรสดี
มะม่วงซ้อนอ่ะหนูกินไปแล้ว
โอ้ยหล่นเฮีย
ไปแล้ว
ว้าว เจ้าอีหยังหรอกคนมันคือม่วนอีหยังบุ ยังก็ว่าไหนก็
อุ้ย อาบน้ำบ่ทันน่ะ
สามกินมะม่วงบ่สาม
อาบน้ำบ่เอื้อย
มะม่วง กินมะม่วงมาเนี่ย นะ อีสามกินบ่สาม
ให้ไปอาบน้ำเตะ ห้องน้ำเลือดบ่
เลย
เนี่ยมะม่วง
จังไหนต้องอันนี้ละเราต้องหาเก้าอี้เอาไป
เหมียวม่วง
เอาอยู่ในห้องก่อน
ต้องหาเก้าอี้ไปว่างของ
เอา หมายถึงว่าน้ำไหม
อุ้ยมีหอดสมหงบุตรี
น้ำไหลแรงไหมอลังไหม ตอนเย็นล่ะ
ไม่รู้
ห้องน้ำสะอาดบ่
เขาเหมือนเขาเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ จังไรกันถ้าไปที่ตรง
คือว่าตำบักหุ่งสมบักหุ่ง
สมหุง
อืม
Hey girl.
โอ้ตาคุณไล่ ใบไหม้หรือหนวดอีโก้ โอ้
โอ้ย เออว่ะ <laughs>
เพื่อนสาวอีหอมมาเพื่อนสาวอีหอมมาปิดวงสิไปเฮ็ดนมมาสั่น
พี่แอน พี่แอนกินมะม่วงไหม
อีกอบ
ไม่แต่
มาเด้อจ้าพอได้สิกินมะม่วง ขอบคุณค่ะ
กินแต่แซ่บอีหลีเด้
หาแนวคิดแบบ
มันนี่แซ่บบ่
ได้บอกที่ถูกปะ
พอแล้ว
พี่โชคไม่กินมาโชค
มันเหิมแดดมันบ่แซ่บ
โชคนั่งกินข้าวเชิดนะไม่กินข้าวแบบเชิดไม่สนใจป่ะ จินตนาการว่ากินส้มตำอยู่กินตำบักโฮงมองต้นบัก
บักม่วงแล้วก็มี
กินข้าวเหนียวเราจินตนาการมองต้นบักโฮง กินตำบักโฮงแซ่บ
ก็เหมือนแบบว่า ก็มาแบบกินข้าวเหนียวกับทุเรียนอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ดมทุเรียนแล้วกินข้าวเหนียวอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปหมอชิดหนูจะพาไปนี่ไปอสก
ทำอะไรโอ้ยแม่ทุเรียนอตก
12,000
คุณวาสนาเนาะ ขอแค่เม็ดเดียวเท่านั้นแหละ
เอาขอให้ชิมก่อนซื้อนะแม่เราก็ชิมแล้วว่าโอ๊ยไม่โอเค
แม่คุณเสียไปแล้วมันน่ากลัวอยู่นะ ให้ชิมที่เป็นลูกทีไหมร้านที่แม่เปิดให้ดู
เขาชิมจริงๆนะเขาให้ชิมแบบว่า
ชิมเขาชิมเลยเขาปาดให้ชิม
แล้วแต่จะกินเลย
อยากได้เนื้อไหนเนื้ออะไร
อืม
เขาคงคิดในนั้นแล้วว่า12,000หรือเปล่าที่เลยที่มึงชิมมาแหละ แต่ทุเรียนคือทุเรียนแบบ
เกรดวือ
คัด ทุเรียนคัดจริงๆคัดจริงๆ
แม่แล้วแหลกลงเหรอ10 12,000
ก็นั่นแหละ
เม็ดมันไม่ห้อยคอเลยเหรอ เลี่ยมพระ
อีหลีเนี่ย
ใช่
อืมมือของ
ดังมากเปิดในยูทูบเลย
เป็น
ทุเรียนเจนิดอตก
บ่กล้ากิน
เป็นดราม่าตั้งแต่แรกแล้วเจนิดเนี่ย
แต่ของเขาดีจริงนะ
แล้วไม่ได้ดัง
แล้วก็ YouTube ไปถ่ายเยอะมากดาราไปชิมไปอะไร
แล้วคนดังก็ร้านเจนิดอตก
แต่เขาเป๊ะจริงๆของเขาเป๊ะจริงๆมีทุกพันธุ์ด้วย
แต่ซื้อ
จะมีหมอนทองก้านยาว
เดี๋ยวเราก็ไปซื้อจ้ะ
ขีดละเนี่ย
นี่ลูกสำเนียงแล้วลูกสมะม่วงนี่แหละกินเลย
ขี ดละ 5,000แม่ <laughs> โอ้ขีดละอะไรก็5,000
คือไง
ขีดละพันนิดๆ10 ขีดก็โลหนึ่งพอดีไง
12,000 12,000 บาทวันนี้เพิ่งดูคลิปอีแม่ตักมันไปซื้อให้ ลูกน้องมันกินอยู่
อ๋อ
ลูกน้องมันจนไห้มัน
ของเขาคือแบบ
คนมากับมาอีดีเนาะแดกลงไปแบบโอ้ละมันละมุนละกูไม่รู้มันละมุนยังไงกูไม่ชอบ
ไม่แต่ที่ฉันดูแล้วอะเปาพูดถึงนะแต่ฉันดูแล้วอะ เราไปซื้อทุเรียนร้านนั้นร้านนี้ร้านนั้นที่แบบเนี่ยตั้งแต่ทุเรียนออกมาหมดไปเยอะนะสังเกตไหม
อืม
แล้วก็หมดเหมือนกันนะ แล้วก็ไม่ได้ดีด้วย น้อยมากที่ได้ทุเรียนแบบว่ากินแล้ว เออเนี่ย
ก็ถ่าย YouTube เดือนนี้เพื่อไปซื้อทุเรียน12,000แล้ว
แต่ ไม่เอา หนูกลัว
ถ้าหนูรวย100 ล้านหนูซื้อเลย100,000
เอาสมมติว่ามีคนอยากซื้อให้เรากิน12,000เนี่ยกล้ากินไหมก่อนไหม
ขอเงินเก็บไว้ ทำอย่างอื่นดีกว่า
อ๋อก็เขาให้อยู่แล้วไงเงินน่ะ
ก็แหละ
แต่อยากจะซื้อทุเรียนให้กินอีก
อ๋อเออได้อย่างนั้น
12,000
แม่12,000นะ
12,000หนูขอเม็ดมานะหนูจะเอาไปเลี่ยมกรอบ
มีเปาคนเดียวที่ไม่กินนะเขากิน
แขวนคอ
กินทุกคนค่ะ
ทั้งแกง ทั้งแกงโน้ตแม่โน้ต
ไม่กิน โลเท่าไรกับบอสอ่อนนี่พอข่อยบ่มัก
ม่วง
โนไม่กินมะม่วง
แต่ว่าเนื้อมันสวยจริงนะ
ร้านเขาให้จริงๆให้ โอ้ พอพอใจเย็นพอ
เจ๊แคทเอาหมอนมานอนข้างพี่แบมเด้อ ปัดเดียว แล้วพี่นอนข้างมาขึ้น นอนข้างพี่แบมแล้วพี่เอาพัดลมให้เหรอ อย่างทางคุณกินสมบักฮวงแต่นั้น
ระวังปิวแล้วนะพัดลมแบบไอใน
คุณแบมไปแม่แบมตำบักฮวงอ้ายเขา
เรือ
ไปเลย อยากได้ไหมล่ะ ขายต่อ
โอ้
<laughs> อันเก่าเอามาพายก่อนเถอะนะ
เก็บไว้พาเที่ยว
บอ ลูกชายบ้านพี่เปาอยากได้บอมา ก็อยากได้อยู่เอาแม่ผมซื้อให้เพิ่นว่า
วันนั้นไปดูยี่ห้อนั้นนะที่ฉันชอบอ่ะ
2,590
4,000รีบเดินออกมากับอีแบมเลย
บักกึมซื้อให้พี่น้องลูกข่อยน้ำตาสิไหล
สวยนะแบมเนาะสีเขียวนั่นเนาะ
ของอีแคทซื้อให้รอบก่อนบ่ทันได้ใช้อยู่
มาจะอะไร
ไปลงเกลือจะซื้อมึง10
อยู่บ้านเอาไว้ห้อง
อีหลี
เดี๋ยวไปลงเกลือก็สิได้อีกเด้
ลงเกลือ ลงเกลือจะซื้อให้แบม10 อันกระเป๋า10 ใบ
ใบละ100
นี่
โอ้ย
อีหลี
อ๋อกระเป๋าห่อเงินล้านนี่นั่นแม่
มันก็นั่นแหละ เธอให้ลูกสาวเลย10 ใบลูกเลือกเลย
เดี๋ยวข่อยซื้อเจ้ากระสอบหนึ่งเลยเจ้าบ่
ซื้อ
กระเป๋ามือสองไปคัดเกรดเอานะ
แม่แรงอยู่นะ
มา ไปคัดเอา เผื่อเปิดมาเจอของแท้ทำไงล่ะ ลุยวิชตองอย่างเงี้ย
คริสเตียลาบูตอง
ถึงไปบอกได้เอาของที่แจ้ของอยู่ครบ
นอนเถิดว่าสนใจไผเพิ่นสิกินหยังก็กินไปโลด พู้นหลับลงมาโลดก็นอนเพลินจ้า มีหน้าที่นอนคือนอนอย่างเดียวจ้าเชิด เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกัน